ส่องปาร์ตี้วันเกิดญาญ่าอุรัสยา ฉลอง สามสิบ ปี เละตุ้มเป๊ะตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เป็นวันคล้ายวันเกิดที่เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกจริงๆค่ะ เมื่อเพื่อนๆนำทีมโดยคิมเบอร์รี่ได้รวมตัวกันเซอร์ไพรส์วันเกิดของญาญ่าอุรัสยา ซึ่งในปีนี้ก็อายุ สามสิบ แล้วค่ะ งานนี้บอกเลยว่าเละเทะตั้งแต่เริ่มค่ะ เพราะเพื่อนๆทุกคนร่วมกันหยิบครีมเค้กสีเขียวแกล้งกัน และคนที่โดนหนักที่สุดก็เห็นทีว่าจะเป็นญาญ่าเจ้าของวันเกิดเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งก็เขียวไปทั้งหน้าและผม และคนที่เละรองลงมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เห็นทีว่าจะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทอย่างคิมเบอร์รี่นั่นเองล่ะค่ะ โดยญาญ่าก็ได้รับคำอวยพรวันเกิดจากเพื่อนๆมากมาย หนึ่งในนั้นคือเพื่อนรักที่รู้จักกันมานานกว่า สิบ ปีอย่างคิมเบอร์รี่ โดยโพสต์นี้คิมเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิดญาญ่าด้วยว่า Welcome to Club thirty babe and this is how much we love you ทางทีมงานก็ขอ Happy Birthday ญาญ่าขอให้มีความสุขมากๆนะคะ